เจดีย์วัดป่าวังน้ำเย็นอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นครับ พาพี่น้องมา ทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาบุญมาฝากพี่น้องนำ เชิญชวนแล้วก็เรียนเชิญ เอฟซี ของบ่าวยุทธทุกท่านครับ แล้วก็พี่น้องทุกท่านที่รับชม มาเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองจังหวัดมหาสารคาม นั่นก็คือวัดป่าวังน้ำเย็นครับพี่น้อง เดี๋ยวสิขอพาพี่น้องไป จุดธูปบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสินำพาพี่น้องเข้าไปเยี่ยมชม สิ่งที่สำคัญ และสิ่งที่สวยๆงามๆนะครับผม ด้านบนแล้วก็ด้านในครับ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นด้านหน้า โบสถ์วิหารนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพาพี่น้องก็ไปชมด้านในครับ หลังจากจุดธูปเก้าดอกแล้วพี่น้อง นะครับกล่าวคำ บูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วบ่าวยุทธก็สิเอาธูปเก้าดอกนะครับ ไปปักไว้ที่สถานที่ที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ซึ่งพี่น้องเดินทางมาก็ ต้อง มากราบสักการะท้าวเวสสุวรรณนะพี่น้องก่อนที่จะขึ้นทั้งศาลาแล้วก็ทั้ง พระธาตุนะครับ
บ่ให้รั่วไหลออกทางเสียทางอบายมุขบ่ควรห้ามลงไว้มันจะเอามาโมทนาให้ปัจจัย100 บาทเทพนอนไข่ไว้พรก่อนนะครับ ให้แม่มีความสุขความเจริญความสุขความสะอาดนะครับ
สาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุนำกันครับ
100 บาท
ครับผม
สาธุจงมั่งจงมีจง
อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เก่งๆด้วยนะครับ สาธุสาธุขอบุญบาลาช่วยให้ร่ำรวยสำเร็จ
อนุโมทนาบุญสาธุนำกันครับพี่น้อง
คุณแม่สมฤดีคุณแม่สมดีเวียนไทยสงฆ์
นะฮะ เดี๋ยวว่าอยู่สิพาขึ้นไปกันด้านบนนะครับ หลังจากที่
มาจากไหนของครับ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามหลวงอยู่นี่แหละเนาะ
สักการะท้าวเวสสุวรรณแล้ว แล้วสิขึ้นไปด้านบน
กันลงใส่พระเจ้าให้ร่วมเข้าเป็นกลุ่มก่อ กลุ่มหนึ่งนั้นให้เพิ่นพ่อเป็นกลุ่มของเงินกลุ่มที่สองเป็นทองคำเพชรราคาล้านกลุ่มที่สามเป็นบ้านสงฆ์นี่ก็ได้ใบร้อยยกใส่หัว สาธุเด้อเทพเจ้าผู้ทิพตาไก่เห็นปัจจัยเศรษฐีผู้ผลทานใบลอยผลทานติดตามห้อยร้อยน้ำและลิงลำเนี่ยพอทองคำเกิดอยู่ใต้บันไดเจ้าอย่าเอาของไปทำเด้อ
ตอนนี้สิพาพี่น้องขึ้นไปด้านบนครับ
ให้แต่เราเรียนห้องวังปราสาทหอคำเทพดาน้ำดิ่งแหวก
โอ้พี่น้องสวยงามหลายครับ
น้ำทาน
เบิ่งบันได
บนทางติดตามห้อยร้อยน้ำเข้าสัว
นะครับ
หัวครอบครัวผู้โยบ้านสบายมันทุกสิ่งอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างโดยไม้นะพี่น้อง สวยงามหลายครับ
โลกาภัยพยานั้นให้เป็นหลีกหนีไกล ให้สดใสเรื่องลองดังทองที่ตรงกลางเอาวิมานฟ้าเป็นเทวา
อนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ชาติใหม่
มื้อนี้
ใจกระโปง
บ่าวยุทธพาพี่น้องมา
เราเป็นอยู่
วัดป่าวังน้ำเย็นครับ ที่จังหวัดมหาสารคาม
เจ้า คุณสำลีวงศาสตร์พร้อมของเรา
พามากราบสักการะแล้วก็พามาเยี่ยมชมความสวยงามความอลังการ
พร้อมกับคุณ กุลิศลา วงศาสตร์อีกเนาะคนละ100 บาททางครอบครัวขอให้มีเดชขอให้มีปัญญามีโภคทรัพย์สุขภาพแข็งแรงตลอดกาลนานแน่นอนต่อบาทต่อดาต่อหอลูกเด้อ
เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในครับ
ความ
มีประตูนะ
ที่เป็นสิ่งนะครับลูก ได้จะสิ่งใดท่านอาจารย์มหาเศรษฐีเมธี
เนี่ยก้าวเข้ามาด้านในแล้วพี่น้อง
เรา
นะครับ
เนาะขอ
โอ้ สวยงามครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไป กราบสักการะพระพุทธรูป ซึ่งแกะสลักเป็นไม้ตะเคียนนะพี่น้อง นี่ ผู้ใดเห็นแล้วก็ อนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะครับ อธิษฐานเอาพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข นะครับ นี่ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ครับ พี่น้องมันก็มาหลาย เดี๋ยวสิพาพี่น้องได้ชมความสวยความงามของการแกะสลักนะพระพุทธรูป แล้วก็มีนาคปรกนะครับพี่น้อง เป็นไม้ตะเคียนทองที่สวยงาม เดี๋ยวสิเก็บรายละเอียดไปพี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องผู้ใดเห็นแล้วก็อนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องเด้อ สาธุนำกันครับ ผู้ใดมีโอกาสได้มาเยือน ได้มาเยี่ยมชม หรือได้มาสักการะ เรียนเชิญครับ อยู่จังหวัดมหาสารคาม อ๋อ แล้วก็เป็นศาลาไม้ตะเคียน เบิ่งความงามพี่น้อง แล้วก็เสาไม้ตะเคียนนะครับ ที่สวยงามหลายนะครับ แล้วสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ บริเวณฐานพระพุทธรูป ซึ่งเป็นไม้ตะเคียนนะครับ นี่ โอ้ ปราณีตสวยงามหลายครับพี่น้องนะครับ ประดิษฐานอยู่บนศาลานี่นะครับ ศาลาไม้นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งความสวยงาม อันนี้พี่น้องกำลังไหลมากราบนมัสการนะครับ มาขอพร ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวของพี่น้องชาวพุทธนะครับ มีโอกาสได้มาเยือนเมืองมหาสารคาม ก็มีโอกาสได้มากราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ หลายๆ ท่านมาเป็นครอบครัวนะครับ หลายๆ ท่านมาเป็นคู่นะครับ ส่วนพี่น้องผ่านไปผ่านมาเด้อ อย่าลืมนะครับ นี่ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อาจสิเก็บบ่ได้เบิดพี่น้อง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บ่าวยุทธได้มาแล้วก็ประทับใจ ซึ่งบ่าวยุทธก็เป็นคนมหาสารคามเองครับ แล้วก็เอาความ <coughs> สวยงาม ความอลังการ ความปราณีตครับ ของวัดป่าวังน้ำเย็นที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลังครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย งามหลาย เบิ่งเสาไม้ครับพี่น้อง เสาไม้นี่บ่ได้ประกบเลยครับพี่น้อง เป็นเสาทั้งต้นเลยนะครับนี่ เบิ่งครับ สวยงามหลาย ร่มเย็นมาแล้วก็อบอุ่นใจนะครับ ได้มากราบนะครับ ได้มาทำบุญ ได้มาขอพร เนี่ยเป็นมงคลของชีวิตครับ พี่น้องที่เห็นกับพี่น้องกับสาธุเด้อนะครับผม พี่น้อง เอฟซี ก็ได้อยู่แดนไกลหรือว่าทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศเนาะ ผู้ใดเคยได้ยินชื่อนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามแล้วก็มื้อนี้บ่าวยุทธก็นำภาพนะครับ มาให้ได้เบิ่ง อนุโมทนาแล้วก็อธิษฐานเอาครับ ขอพรเอา มีโอกาสกลับมาเมืองไทยหรือได้มาเยือนเมืองมหาสารคามก็แวะเข้ามากราบสักการะนะครับผม มีอีกหลายภาคส่วนครับที่บ่าวยุทธบ่ได้ไปเก็บภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็สิเก็บข้อมูลให้ได้หลายที่สุดเท่าที่สิเก็บได้นะครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นด้านนอกนะครับ ก่อนที่สิเข้าไปด้านในพี่น้อง เห็นความละเอียด เห็นความละเมียดละไมของนายช่างที่ประดิษฐ์นะครับ ในการสร้างศาลาหลังนี้นะพี่น้อง ซึ่งเป็นโครงสร้างที่เป็นไม้ที่สวยงาม ส่วนอันนี้สิเป็นบันไดพี่น้อง บันไดลง เป็นไม้ท่อนเดียวเลยเด้อครับ โอ้ อลังการสวยงามหลาย มาเยือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวมาเยือนมากราบสักการะเด้อนะครับ
ไปปฏิบัติธรรมอยู่แถวเมืองป่าปาก มีผู้หญิงสวยมาก เขาพันธมาหลอกล่อ มาบอกให้เศรษฐีเด็กคนมาเรียกร้อง
นี่ครับ ชื่อท่านเจ้าอาวาสพระอาจารย์สุริยันนะครับ โฆสะปัญโญนี่พี่น้อง สาธุ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ นี่ด้านนอกนะครับพี่น้อง บ่แน่ใจว่าเป็นศาลาหรือเป็นพระอุโบสถนะครับ น่าจะเป็นพระอุโบสถเด้อพี่น้อง แต่ให้ข้อมูลผิดบ่าวยุทธก็ขอโทษขออภัยนะครับ ซึ่งบ่าวยุทธมองเห็นนี่เป็นเสมานะครับ ที่ตั้งอยู่นี่ น่าจะเป็นพระอุโบสถ แม่ อันนี้เป็นพระอุโบสถเนาะ
จ้า
อ๋อ ครับพี่น้อง เป็นพระอุโบสถครับ พระอุโบสถไม้ตะเคียน เนี่ย ให้เบิ่งรอบด้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไม้ตะเคียนทั้งหลังนะครับ ป๊าด สวยงามหลายพี่น้องพระอุโบสถไหมนะมึง ด้านข้างๆนี่สิเป็นศาลาไม้คือกันนะพี่น้อง แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนาคปกนะครับ แล้วก็มีพระอริยสงฆ์นะพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะครับ แต่ละท่านนี่สิมีชื่อวางอยู่ด้านหน้านะครับ นี่เกจิอาจารย์หลายๆท่านเลย ที่เพิ่นได้มาประดิษฐานอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนี่เอารอบเลยนะครับพี่น้อง รอบเลย ด้านข้างนี่ก็สิเป็นไม้ประดู่บ่แน่ใจว่าเป็นประดู่แดงประดู่แดงหรือเปล่านะพี่น้องนะครับแต่ว่าสวยงามหลาย เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เดินรอบๆพระอุโบสถนะครับ โอ้ใหญ่พี่น้อง สวยงามครับ พี่น้องมาสารคามนี่บ่ควรพลาดเด้อครับนะโอ้ถ้าบินโดรนได้นี่บ่าวยุทธสิบินโดรนให้พี่น้องเบิ่งนี่แต่ว่าต้องได้รับการอนุญาตจากทางวัดนะครับเบิ่งครับ เป็นบุญตาครับพี่น้อง เป็นบุญตา แล้วก็เป็นบุญของใจพร้อมนะครับ ที่ได้เดินทางมาในมื้อนี้นะครับ ได้มากราบสักการะ สวยงามหลายพี่น้อง เป็นพระอุโบสถไม้ตะเคียนทอง แล้วก็มีพระพุทธรูปที่แกะสลักไม้ตะเคียนทองคือกันนะครับ นี่ก็นำพามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็พี่น้องก็สิได้ร่วมทำบุญอธิษฐานไปนำกันครับพี่น้องกับความสวยงามนะครับของวัดป่าวังน้ำเย็น อีกหนึ่งพุทธสถานเด้อพี่น้องเด้ออีกหนึ่งวัดนะครับ ที่พี่น้องบ่ควรที่สิพลาดนะครับในการมาเยือนภาคอีสาน หรือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เสร็จแล้วก็ไปทางพระธาตุนาดูนนำก็ได้ครับ อยู่ใกล้ๆบ้านบ่าวนะครับนี่เสร็จจากอุโบสถไม้ตะเคียนทอง ที่เราได้ขึ้นไปกราบสักการะพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยไม้ตะเคียนทองกราบท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เดินทางมาในบริเวณวัดนะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์นะพี่น้องนี่เจดีย์ทอง ซึ่งอยู่บ่ห่างจาก อุโบสถไม้ตะเคียนทองนะครับก็สิมีศาลาเชื่อม ระหว่างคลองน้ำนะครับพี่น้องเป็น พญานาค นะครับ เป็นสะพานแล้วก็มีพญานาค ที่อยู่บริเวณสะพาน ราวสะพานนะครับ ที่พี่น้องมองเห็นอยู่นั่นคือพระอุโบเอ้ยนั่นคือ เจดีย์นะครับเจดีย์สีทอง เวลาขับรถมาสิมองเห็นตั้งแต่ไกลเลยพี่น้อง สีทองเหลืองอร่ามสวยงามครับ โอ้สวยงามเลยพี่น้องเด้อ ครับตรงนี้เดี๋ยวบ่าวยุทธสิพาพี่น้องมา กราบเจดีย์นะครับกราบสักการะเจดีย์ทองที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะไปกราบ สักการะ แล้วก็จะเดินรอบเจดีย์3รอบนะครับพี่น้อง โอ้พี่น้องผลมาหลายครับ นะ ในบริเวณวัดนี่ สถานที่จอดรถสะดวกครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีหลายพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นไป กราบสักการะครับผม ไปพี่น้องไปนำกันอนุโมทนาบุญนำกันครับพี่น้องสาธุนำกันครับ โอ้ เป็นวาสนาบุญตาบุญใจได้อพี่น้องโอ้ร่มพัดเย็นดีครับ สวยงามหลายพี่น้อง เดินรอบ พระธาตุนำกันครับพี่น้อง จะมีของใหญ่แล้วก็มี ระฆังให้พี่น้องได้ตีนะครับ สวยงามเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องได้มา เที่ยวมาชมเป็นสถานที่ สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับของพี่น้องชาวพุทธ นะครับที่เดินทางมา เที่ยวเมืองมหาสารคามหรือว่ามา กราบนมัสการ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เชิญชวนพี่น้องครับผมผู้ใด ที่อยู่ไกลนะครับหรือว่าผู้ใดมีโอกาส นะครับได้เดินทางมา เชิญชวนพี่น้องมา ทำบุญ ทำทานแล้วก็มาสักการะนำกันครับผม พี่น้องก็สิได้ ความสุขทางจิตใจได้ความร่มรื่นได้ความสบายใจ นะครับ นี่ อยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนี่แหละ ยินดีจะเชิญชวนพี่น้องครับ สวยงามหลายครับพี่น้อง วันหยุดก็ดีหรือว่าวันทำการก็ดีครับ สถานที่ไปมาสะดวกสำบายครับ บ่ไกลจากตัวเมืองนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามแล้วก็สาธุอนุโมทนาบุญไปนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อัศจรรย์ครับพี่น้อง ลูบฆ้องมีเสียงดังครับ อ๋อ เสียงก้องกังวานเลยพี่น้อง โอ้ นี่ลูบแบบนี้พี่น้อง ลูบค่อยๆ ก็เสียงดังนะ นี่ครับ โอ้โห เจดีย์วัดป่าวังน้ำเย็น อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ